นี่ไก่แบบไก่ทอดสูตรหวาน คู่นี้สุดยอด พาสต้า ซอส ครีมมะเขือเทศ คลุกไปเลย อันนี้อร่อยมาก เพราะว่ามันมีความ cheesy แล้วยิ่ง cheesy ต้องยิ่งพริกมาดามเลย พริกหนักพริกหมักดีมากเลย เผ็ดเผ็ด สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำคลิปพิเศษเกี่ยวกับน้ำพริกมาดามนะคะ เราได้คอมเมนต์มาเยอะมากตั้งแต่เรา launch ออกไปนะคะว่า เอ๊ะ กินกับอะไร กินกับอะไรอร่อย กินอะไร กินกับเมนูไหนได้บ้างนะคะ อาหารแบบเชื้อชาติยังไงได้บ้าง วันนี้เลยมาทำคลิปให้ คือมันจะมีหลากหลายมาก แต่เราก็เดี๋ยวจะคอยทำคลิปหรือว่าคอยโพสต์เรื่อยๆนะคะ ว่ากินกับอะไร แต่ว่าถ้าทางบ้านใครที่สั่งไปแล้วนะคะ แล้วมีเมนูที่แบบเฮ้ยลองไปกินกับนี้มาแล้วมันอร่อยมากเนี่ยค่ะ อยากให้ช่วยมาคอมเมนต์มาแชร์กับพวกเราด้วยนะคะ เราจะได้แบบบางอย่างเราก็อาจจะไม่ได้เคยกินเนาะ เราจะได้ไปลองเมนูนั้นบ้างนะคะ แต่ว่าวันนี้เอาเราเรียกอะไรอะเมนูแบบขึ้นใจ <laughs> top of mind ของเรานะคะ ในกับสิ่งที่เราชอบกินนอกเหนือจากสิ่งที่ฟานเคยโพสต์แล้วที่เขากินกับสเต็กนั่นคือประวัติของเราเลย เราจะคุ้นชินกับการกินมันกับสเต็กกับพาสต้านะคะ วันนี้ก็จะมาลองชิมให้ดูกับพาสต้าด้วย เรามีหลากหลายมาก มีแบบสไตล์เอเชีย มีสไตล์ฝรั่งอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ แต่ก่อนอื่นจะมาเล่านิดนึงละค่ะว่าแบบในตัวน้ำพริกมาดามที่เป็นสูตรแม่เรียกับแม่ฟานเนี่ยมีวัตถุดิบอะไรบ้างนะคะ ที่ใส่เข้าไปก็คือมีตัว พริก น้ำไม่ใช่น้ำพริก พริกเขียวพริกสวนนะคะ แล้วก็ olive oil แบบ extra virgin นะคะ ให้ความหอม เราใส่ เหล้าเพื่อใช้ทำกับข้าวเหมือนกันนะคะ ที่เราใช้ระเหยเข้าไปในตัวน้ำพริกที่เราหมักนะคะ หลักๆเนี่ยจะเป็นสิ่งเหล่านี้ แล้วเราก็ใส่เวทมนต์ใส่ magic ของเราเข้าไปอะนะคะ ให้มีความเป็น รสชาติแบบที่เราชอบหรือว่าที่แม่เราชอบทำมานะคะ ยังไงเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองรีบกินให้เลย คือตอนแรกจะหันมาคือแบบกินกับขนมปังก็อร่อยนะคะ ก็จริงนะคะ กินกับขนมปังก็อร่อยบางทีเราไปร้านอาหารอิตาเลียนนะเขาจะให้เราแบบผู้ดีมากๆเลยก็คือ olive oil กับ balsamic vinegar เขาจะให้สองอย่างเนี้ยแหละที่ให้ผสมกันแล้วก็จุ่มขนมปังนะคะ แต่ว่าเราไม่ต้องก็ได้ก็เรามีพริกมาดามมันก็จุ่มได้เหมือนกันนะคะ ให้ลองกินเมนูไหนก่อนดีอะเอาแบบเอเชียที่ใกล้มือดีไหม
ได้
อ่ะข้าวมันไก่เมนูโปรดของคนไทยนะคะ และของบ้านนันเรือเช่นกัน เราก็กินด้วยกับน้ำพริกมาดามได้ แต่เราจะกินแบบแค่เอาน้ำพริกน้ำมันของเราเนี่ยใส่เลยก็ได้ แต่เดี๋ยวจะทำอีกแบบหนึ่งประยุกต์นิดนึงนะคะ คือแบบที่ชอบเองอ่ะก็คือใส่ซีอิ๊วอะค่ะซีอิ๊วขาว น้ำลายไหลเลย การทำแบบนี้เรากินได้กับพวกเมนูที่แบบ ไก่ทอดเนี่ยก็จะจิ้มได้ถ้าเราอยากให้มันมีความแบบ เค็มๆเผ็ดๆเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะลองแบบนี้ด้วย แต่เราลองแบบสดๆก่อนเลย อันนี้ไก่ทอดกับไก่มัน สไตล์ข้าวมันก็แบบเข้ากันได้ อร่อย คือมันอร่อยเพราะมันหอมอ่ะ คือมันกินกับอะไรก็ได้ถ้าเราอยากได้ความหอมอ่ะ เผ็ดอยู่ พริกหนักพริกหมักดีมากเลย เผ็ดเผ็ดชิมไหนลองชิมกับแบบนี้ดิ ได้อยู่ มันจะต่างตรงที่ว่ามันมีเพิ่มความเค็มให้เรานิดนึงผ่าน อันนี้คือหนึ่งในท็อปที่ชอบกิน ต่อไป ลาซานญ่า เมนูนี้ละมั้งคือเป็นเหตุผลที่แม่หนูตัดสินใจทำ เพราะว่า ในเมื่อพ่อเปิดร้านอาหารเราต้องกินอาหารแบบนี้ทุกวัน บางทีมันไม่ใช่แค่มื้อเย็นมื้อกลางวันด้วยอย่างเงี้ย อาหารสไตล์นี้ที่เป็นชีสเยอะๆมันก็จะเลี่ยนสำหรับเรานะคะกับสำหรับคนไทยหรือคนเอเชีย เราก็จะใส่เนี่ยแหละค่ะ ชอบไอ้ตรงน้ำมัน น้ำมันเนี่ยแหละ ตัวดีเลย อร่อย คือข้อดีของตัวพริกน้ำพริกมาดามคือ มันจะไม่ได้บางทีเรามีพริกอื่นๆที่เราใส่แบบพริกไทยหรืออะไรเงี้ยใส่แล้วมันจะกลบรสชาติของเมนูนั้นๆน่ะแต่อันนี้มันไม่อ่ะมันยังรู้สึกว่าเรากินลาซานญ่าลาซานญ่าเนื้อแต่ว่าคือตัดความเลี่ยนหรืออะไรอย่างเงี้ยนิดนึงให้เรานะคะก็คือดีมาก คืออย่างเงี้ยปกติเราก็เมนูนี้เราก็คงกินได้แค่ครึ่งถ้วยครึ่งจานเนาะ แต่ใส่พริกมาดามอ่ะได้หมด ต่อไป อันนี้คือน่าจะเป็นสูตรหวานนะ เดี๋ยวปกติเราก็จะโรยบนจานแบบนี้แหละค่ะ คือกระปุกนึงเนี่ยกินได้หลายมื้อเลยนะคะ แต่นี่คือเราแบบตักเยอะๆเพื่อที่จะให้ทุกคนเห็น นี่ไก่แบบไก่ทอดสูตรหวาน ดี ชิมแบบนี้ดิ ใส่ซีอิ๊ว คู่นี้ สุดยอด ถ้ากินของทอด แนะนำว่าให้ใส่ซีอิ๊ว มันหอมกว่าเดิมอีกอะอันนี้มันเหมาะกับ ถ้าเราตักใส่เป็นแค่น้ำมันนะคะ มันจะเหมาะกับอะไรที่ มีน้ำซอสของมันแล้ว มันก็เลยเข้าไปผสม โอเค อันนี้ผ่าน อะไรต่อดี พิซซ่า มาที่พิซซ่า ตอนนี้คือแบบไปที่มือก็คือมือแล้วนะจ๊ะ อันนี้ราดเอาเองนะคะ ขออีกนิดนึง ปึ๊บ อร่อย นี่ขนาดแค่พิซซ่าที่เป็นแบบหน้าชีสเฉยๆอ่ะ อันเนี้ย เพิ่มอะไรให้เราแบบ เพิ่มอรรถรสสโลแกนเรา เพิ่มอรรถรสให้กับทุกเมนูของคุณนะคะ อร่อย คือมันกินได้หมดอ่ะ มันเป็นอะไรที่กินได้เรื่อยๆอ่ะ เดี๋ยวจะทิ้งท้ายด้วยการกินกับขนมปัง เบอร์เกอร์นี้เราจะลองนะคะ แต่ว่ามันเป็นเบอร์เกอร์ที่เผ็ดอยู่แล้ว แต่เดี๋ยวจะกินให้ดู <laughs> เหมือนแกล้ง
ใส่พริกมาดามเข้าไปแล้วด้วย
ใส่พริกมาดามเข้าไปด้วย ไหนดูดิ เราจะใส่เข้าไปหน่อยนึง คือมันเป็นเบอร์เกอร์ไก่ทอด เนี่ยก็จะช่วยตัดเลี่ยนได้ด้วย อร่อย คือสังเกตว่าเมนูอะไรที่มีความหวานอ่ะ พี่กินแล้วพี่ชอบมาก เพราะว่ามันมีความเผ็ดกับหอมกับของพริก อะไรอีกดีพาสต้า นี่คือเพสโต้ ได้ไอเดียเพราะเห็นเพสโต้เนี่ยแหละ โอ้ยมีผักด้วยเหรอ น้ำมูกไหลแล้วเนี่ยเราอะ เมนูนี้ชอบมากนะคะ เพสโต้ คือพาสต้าที่บ้านเราอะไม่มีเมนูไหนที่ทำพาสต้าแล้วกินโดยไม่มีพริกมาดาม ช่วงที่ขาดพริกมาดามเนี่ยค่ะ สามีบ่นตลอดเลยว่าแบบมันกินไม่อร่อยอะแบบทำไมเธอต้องแบบกินของเราหมดอะไรอย่างเงี้ย มันต้องมีตลอดนะคะ เพราะว่ามันทำให้มันอร่อยจริงๆอะ ยิ่งพอสามีเราทำกับข้าวแล้วเราก็ต้องใส่เยอะๆ เพราะว่ามาร์คไม่ชอบ ใส่เครื่องปรุงเยอะนะคะ เราก็เลยมีพกของเรา ใครชอบเดินทางก็พกเองได้นะ อันสุดท้าย เมนูพาสต้าซอสครีมมะเขือเทศ แต่อันนี้น่าจะเป็น alla vodka ที่เขาใส่วอดก้านะคะ คลุกไปเลยในเมื่อมันอยู่ในจานแล้วนะคะ ต้องเก็บทุกหยดนะคะ คุ้มค่าเลยเหมือนทอง อันนี้อร่อยมาก เพราะว่ามันมีความ cheesy แล้วยิ่ง cheesy ต้องยิ่งพริกมาดามเลย อันนี้คืออันโปรดเลยอะ คือเราเป็นสายรักพาสต้าอยู่แล้วไง อันนี้คือใช่อ่ะ
ทีมงานน้ำลายไหลตั้งแต่ถ่ายแล้ว
อันโปรดเลยอ่ะ อร่อยมาก คือสำหรับแอนเดรเองเนี่ย มองว่ากินกับพาสต้าทุกชนิดอร่อยที่สุดนะคะ แต่ว่าบางทีอาหารกะเพราข้าวผัดอะไรอย่างเงี้ย บางทีเราอยากจะเพิ่มอรรถรสหรือเพิ่มอะไรพิเศษให้มันในวันนั้นอะพริกมาดามช่วยคุณได้นะคะ เพราะว่าขนาดข้าวมันไก่เป็นเมนูที่กินบ่อยสั่งบ่อย เพราะว่านึกจะกินอะไรไม่ออก ก็เลยข้าวมันไก่แล้วกัน ข้าวมันไก่แล้วกันนะคะ พอเรากินกับพริกอะมันก็เลยเหมือนแบบทำให้มันพิเศษขึ้นมานะคะ ด้วยรสและความหอมของมัน คราวนี้เราจะจบสิ่งสุดท้ายคือ มีคนเคยพูดว่า ถ้าน้ำพริกมันอร่อยจริงๆอ่ะกินกับอะไรก็ต้องอร่อย กินกับขนมปังก็ต้องอร่อยนะคะ ของเราเราก็เชื่อว่ากินกับน้ำขนมปังอร่อย ทาเลยเหมือนแยม Work เนี่ยเราต้องรีบไปขายให้กับร้านอาหารแล้วแหละ เขาตั้งพริกอย่างเงี้ยระหว่างที่รออาหารแล้วก็จุ่มจุ่มจุ่มไปอย่างเงี้ย ได้เลยอ่ะ มันแค่แบบ เติมอะไรนิดนึงอ่ะ มันไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบทำเหมือนเรากินน้ำพริกแล้วแบบน้ำพริกมันโดดมากนะคะ มันไม่ใช่นะคะ มันยังมีความเป็นตัวของมันเองในแต่ละเมนูนะคะ แต่มันแค่เพิ่มอะไรนิดนึงให้มันตื่นเต้น ให้เราตื่นเต้นกับเมนูที่เรากินนะคะ วันนี้ก็เลยลองมาทานกันให้ดูประมาณนี้นะคะ แต่เดี๋ยวพอคอยทำคลิปออกมาเรื่อยๆ 3 อันดับแรกที่แอนเดรชอบที่สุดนะคะ คือพาสต้า ตัวนี้เลยซอสมะเขือเทศกินกับพริกมาดามนะคะ แล้วก็ลาซานญ่า ถือว่าเป็นเบอร์2 แล้วก็เบอร์3ของเรา นี่ค่ะข้าวมันไก่กับพริกมาดาม อันนี้เมนูนี้ส้มชอบด้วยเหมือนกันนะคะ คือ 3 อันดับในบรรดาสิ่งเหล่านี้คือ top 3 ของอันเดรียนะคะ ยังไงลองซื้อนะ ลองมาสั่งได้ เดี๋ยวเราใส่ detail ว่าแบบจะต้องสั่งยังไงนะคะ แล้วลองกินกับเมนูพวกนี้ใครคิดยังไง ชอบไม่ชอบ หรือว่ามีเมนูอื่น แนะนำว่าควรจะให้อันเดรียลองช่วยคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ วันนี้อันเดรียจะ ไปดื่มน้ำแล้วค่ะ ตอนนี้พริกทุกคำเลย มาประมาณ 10 กว่าคำแล้วนะคะ แต่ว่าเป็นคลิปที่สนุกมาก ยังไงสั่งกันมานะคะ เดี๋ยวเราจะเปิด pre-order เรื่อยๆนะคะ ไปแล้วค่ะวันนี้